นิ่งว่างไม่ได้นี่ก็เพราะว่า เราไม่รู้จะวางอย่างไรนะ หาที่วางไม่เจอ มัน ถ้าเรา อยู่ว่างๆโดยที่ไม่ไปยุ่งกับความรู้สึกอารมณ์จิตใจความคิดของตัวเองคนอื่นนะจะทำให้เรานั้น ผ่อนคลายนะผ่อนคลายจะว่างหูตาจะสว่าง แต่ถ้าเราไปยุ่งมากแค่ยุ่งกับความรู้สึกตัวเองอย่างเนี้ย วิตกวิจารณ์ตลอด หรือว่าเราไปยุ่งกับความคิดนะมันก็จะเครียดหรือว่าไปยุ่งกับจิตใจตัวเองเนี่ย ใจมันก็จะร้อน นะวุ่นวาย หรือว่าไปยุ่งกับอารมณ์นะอารมณ์ก็แปรปรวนก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน นะเราว่างนะเราเป็นใครเราเป็นแสงนะแสงนี่ว่างอยู่แล้วแต่ถ้าเราไม่อยู่กับแสงนะไม่ว่างอยู่แล้วเนี่ยมันจะไปยุ่งอย่างน้อยก็จะไปยุ่งกับความรู้สึก เมื่อยุ่งมากๆก็จะ ไม่สุขมันไม่สุขสงบไม่เย็นไม่สบายไม่ผ่อนคลายงั้นก็เลย อยู่ว่างๆบ้างนะ
บางครั้ง
<laughs> อยู่ว่างๆจะได้ไม่ยุ่ง
บางครั้งรำคาญหูเจ้าค่ะ แยบไปคิดเจ้าค่ะ
ก็นั่นแหละเขาเรียกไปยุ่งกับความคิด จริงๆแล้วมันคิดปุ๊บเราอย่าไปยุ่งกับมันมันก็ไม่คิดต่อแล้ว หรือว่ามันรู้สึกปุ๊บเราอย่าไปยุ่งกับความรู้สึก ก็อย่าไปต้อง กับความรู้สึก แต่พอเราไม่รู้จะทำยังไงนะก็คิดเพื่อจะทำความเข้าใจ รู้สึกว่ารู้สึกมันจะเป็นรู้สึกยังไงอย่างเงี้ย
พอคิดได้ก็ไปคิด ดึงกลับขึ้นมาเจ้าค่ะ
เราเขาเรียกว่าไม่ต้องมันคลายออก แต่ถ้าเราไปต้องไปเรื่อยมันก็คิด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 รู้สึกรู้สึกไปเรื่อยก็ พอใจไม่พอใจชอบไม่ชอบนะดีใจเสียใจสุขทุกข์อารมณ์ดีอารมณ์ไม่ดีเนี่ย
เผลออู้แล้วก็เผลอคิดไปก็
ใช่มันจะเผลอตัวเผลอกับตัวเพลิน
ดึงกลับ
คนเรามันจะเผลอกับเพลิน
เผลอ
นะถ้าเราว่างลองเผลอว่างดูบ้าง <laughs> เผลอไม่ยุ่งดูบ้างเผลอว่างดูบ้างต้องกลับกันกลับอีกด้านหนึ่งคือเผลอว่างเผลอให้มากหน่อยเราเผลอว่างเนี่ย เผลอว่างๆเผลอไม่ต้องยุ่งอย่างนี้นะต้องกลับกันอย่าไปเผลอคิดอย่าไปเผลอรู้สึกหรือเผลออารมณ์ เพราะคนเราเผลอเพราะเราอยู่กับกรรมไงมันก็เลยเผลอกับความรู้สึกนึกคิดแต่ถ้าเราอยู่กับแสงทีหลังเราจะอยู่กับความว่างเผลอแล้วก็ว่างเผลอแล้วก็ ยุ่งอยู่กับความว่างอย่างเดียว นะมาอยู่กับความว่าง มาอยู่กับความว่างนานๆเขาจะมีพลัง นะมีพลัง ของลูกทำไงบ้าง
ว่างเจ้าค่ะ ว่างใจ
ว่าใจดีนะ ก็ให้ว่างเยอะๆเนาะว่าง
ถ้าอยู่
ว่างว่างแล้วไม่ต้องว่างแล้วไม่ต้องแต่ถ้าต้องแล้วมันไม่ว่าง <laughs> ถ้าจะให้ว่างก็ไม่ต้องต้องไม่ต้องแต่ถ้าต้องแล้วไม่ว่างต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้จะไม่ว่างเมื่อไม่ว่างก็ไปต้องกับอารมณ์ต้องกับความรู้สึกความคิดเนี่ย มันก็เลยไปยุ่งนะ ชีวิตก็เลยยุ่งจริงๆชีวิตเราไม่ได้ยุ่งหรอกแต่พอเราไปต้อง นะไปเลยไม่ว่าง เวลาต้องปุ๊บไม่ว่างไม่ว่าง ไม่ว่างเพราะไปต้องอะไรต้องอารมณ์ต้องความรู้สึกกับความคิดหลักๆก็คือความคิดอะความคิดกับความรู้สึก ถ้าเรา เวลามันไปต้องไปตั้งไปเขวกับอารมณ์กับความรู้สึก กับความคิดเราก็ ให้กลับมาที่ ความว่าง ว่างแล้วไม่ต้อง บอกว่าว่างแล้วไม่ต้อง คือเมื่อเราอิ่มแล้วไม่ต้องกินแล้วอย่างเงี้ยเรา นอนแล้วไม่ต้องนอนแล้วอย่างเงี้ยเราทำแล้วไม่ต้องทำอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราลืม นะเขาเรียกว่า ขี้สงสาร <laughs> ขี้สงสารเนี่ยไอ้โรคขี้สงสารเนี่ยขี้เอ็นดูนี่ ไอ้โรคนี้แหละทำให้เรา เหนื่อย นะเราก็เลย ไม่ต้องเนาะ ว่างแล้วไม่ต้อง <laughs> ของลูกเราว่างแล้วต้องไหมเนี่ยหรือว่าต้องแล้วต้องแล้วไม่ว่าง ฮะ ถ้าเราว่างอยู่แล้วมันก็ไม่ต้องอยู่แล้วแหละแต่ถ้ามันไม่ต้องอีกแล้วก็กลับมาที่เดิม คือแสงไม่ต้อง ไม่ต้องก็เป็นแสงอ่ะแต่ถ้าเราไม่ต้องปุ๊บมันจะเป็นแสงหลักการมันจะอยู่งี้คือถ้าต้องปุ๊บแสงมันหายไป ก็เหมือนเราอารมณ์ดีเวลาใครพูดผิดหูหน่อยก็อารมณ์ดีหายไปนั่นนะการที่เราไปต้องยังเป็นอย่างนั้นนะ เราก็เลยไม่ต้องก็ว่างอยู่แล้วนะว่างอยู่แล้วก็เป็นแสง แต่ถ้าไปต้องปุ๊บแสงหายทันทีเลย ทั้งที่แสงอยู่ในตัวเราเนี่ยมันหายกลับมาบัง บังก็ไปคิดคิดก็ไปยุ่งยุ่งมากนะไม่ได้อยู่กับแสงไปอยู่กับความมืด นะเวลาทุกข์ก็ทุกข์มืดๆแต่ถ้ามีแสงเจอความทุกข์นะความทุกข์นั้นก็คลายออก เจอทุกข์แต่ทุกข์จะคลายแต่ถ้ามืดพอไปต้องเนี่ยทุกข์มันจะขยายตัว เล็กเป็นทุกข์ใหญ่คิดครั้งก็คิดสองครั้ง <laughs> รู้สึกหนึ่งครั้งก็จะรู้สึกสองครั้ง <laughs> มันก็จะตอกย้ำเราก็เลยไม่ต้องให้มันตอกย้ำโดย ว่างอยู่แล้วเนาะ ว่างอยู่แล้ว ของลูกเราเป็นไงบ้าง
ว่างอยู่แล้วนี่นะ
<laughs>
ไปว่าง
ว่างอยู่แล้วนะใครจะมาทำให้วุ่นวายนะ วุ่นวายอย่ามาวุ่นวายกับหนูใช่ไหม ว่างอยู่แล้ว
ไม่สนใจว่าง
เราก็เลยว่างอยู่แล้วดีๆนะ เพราะว่างแล้วมันไม่ต้องคนไหนมาต้องกับเรามากๆเนี่ยคือเขาเอาความวุ่นวายมาให้เรานะ ถ้าเรารู้ไม่ทันเราก็จะ ไปเลยไปตามความรู้สึกไปตามความคิดเมื่อไหลไปเนี่ยมันก็ ไปติดขัดข้องคาไม่ได้ไหลไปไหนละไปแล้วไปติดขัดข้องคาติดใจติดอารมณ์เสียความรู้สึกติดแล้วมันจะเสียใจเสียอารมณ์เสียความรู้สึก เราก็เลย ว่างอยู่แล้วไปเลย อะไรเป็นเครื่องอยู่ของความว่างอยู่แล้วก็คือแสง แสงว่างอยู่แล้วแต่ถ้าเราว่างอยู่แล้วโดยที่ไม่มีเครื่องอยู่นี่มันจะวุ่นวายเหมือนกันนะคือว่างๆไม่รู้จะทำอะไรแต่ถ้าอยู่กับแสงเนี่ยมันจะสบายคือมีเครื่องอยู่สบายปลอดโปร่งทำอะไรก็ทำแล้วไม่เหนื่อยทำแล้วแล้วไป เพราะว่าหนึ่งเราว่างอยู่แล้วเรารู้สึกขึ้นมาเราทำเขาไม่ทำ เราก็ไม่ต้องกับความรู้สึก เราเหนื่อยเขาไม่เหนื่อย เราลำบากเขา สบายเราก็ไม่ต้องกับความรู้สึกไม่เอาไปเปรียบเทียบไม่ว่าคนรักไม่ว่าคนในครอบครัวไม่ว่าใครพี่น้องลูกหลาน สามีภรรยา เราก็ไม่ต้องไปเปรียบเทียบเราไม่ต้องกับความรู้สึก ไม่อย่างนั้นแล้วเราทำกับตายเขากินเขาใช้ไม่ช่วยเราทำกินทำใช้เลยหรือว่าเราหาเขาจ่ายอย่างเงี้ย เราก็บอกไม่ต้องกับความรู้สึกมันจะตัดจะไม่น้อยใจไม่คิดมาก เพราะโลกนี้บางครั้งบางเวลาเราก็ไม่ได้ทำเขาทำบางเวลาเราทำเขาไม่ได้ทำบางทีเราทำตลอดบางทีเขาทำตลอดก็เอาแน่นอนไม่ได้เราก็ไม่ต้อง เนี่ยไม่ต้องบางทีเราเจ็บไข้เราทำไม่ได้หรือว่าใครทำให้เราไม่ได้เราลำบากเราไม่มีใครช่วยอย่างเงี้ย เราก็เลยไม่ต้องกับความรู้สึกเป็นการตัด นะตัดเพราะโลกนี้ของเราไม่ค่อยมีเวลานะเวลาของเรามีจำกัดมีเท่าๆกัน ต้องมีเวลาทำนู่นทำนี่ก็เลยต้อง เข้าใจ ถ้าเราไม่เข้าใจไปต้องกับความรู้สึกตัวเองและคนอื่นเนี่ยมันจะกังวลและวิตกคิดมาก ก็จะทำให้เราเป็นทุกข์ คนอื่นก็จะทุกข์กับเราด้วย เราก็เลยไม่ต้องกับความรู้สึกก็ว่างอยู่แล้วเนาะ ของลูกนะ
ว่างเจ้าค่ะ
โอเค
ว่างสบาย
ก็ให้ว่างอยู่แล้วเนาะ ว่างอยู่แล้วว่าเราอย่าไปต้องกับความรู้สึกเพราะความรู้สึกของผู้หญิงจะไวความรู้สึกความคิดจะไว แต่ถ้าเราว่างอยู่แล้วไม่ต้องกับความรู้สึกความเชื่อของเราจะหนักแน่นนะเชื่อมั่นในตัวเองทำได้เราสามารถผ่านวันนี้ไปได้ผ่านชีวิตนี้ไปได้ เพราะอะไรเพราะทุกอย่างเนี่ยถ้าเรามีความเชื่อมั่นเราจะ เป็นกระแสสื่อให้คนอื่นได้รับความรู้สึกของเราที่เป็นความสว่างได้ด้วย เราก็เลยว่างอยู่แล้วเราไม่ต้องกับความรู้สึก หลักๆก็คือความรู้สึกนี่แหละความรู้สึกความคิดจิตใจอารมณ์นี่แหละไม่ว่าติดตรงไหนอ่ะถ้าไปติดตรงไหนเราก็ต้องไม่ต้องคลายออกทันที ให้ไวถ้าช้าแล้วมันจะ เชื่องซึม มันจะ ดิ้นรนถ้ายิ่งช้ายิ่งดิ้นรนยิ่งช้ายิ่งอึดอัดยิ่งช้ายิ่งเหนื่อยเราก็เลยว่างอยู่แล้วไม่ต้องแสงไม่ต้องมันว่างอยู่แล้วเราต้องทันหมดเลยถ้าเราทันเราจะสลัดหลุดดับได้คลายออกน้องลูกนะ ของลูกเราเป็นไงบ้าง
ค่ะ สบายเจ้าค่ะ
สบาย
จิตสบายแล้วติดน้อยเดี๋ยวเจ้าค่ะพระอาจารย์ยุงขอสัก 4-5 ตัวดันมันดัน
ทุกอย่างเนี่ยมัน เป็นเวทนาเรารู้สึกนะเรารู้สึกนะเราก็ไม่ต้องกับความรู้สึกเดี๋ยวมันก็คลายออกแล้ว
รู้สึกปลอดโปร่งสบายใจเจ้าค่ะ
จ้ะ ก็เอาชีวิตประจำวันนี่แหละนะแต่ละวันเราสุขเราทุกข์นะแต่ละชั่วโมงแต่ละวินาที นะเราปลอดโปร่งโล่งสบายไม่ว่ามีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตเราเนี่ยเราอย่าไปต้องกับความรู้สึกอย่าไปต้องกับใจอย่าไปต้องกับอารมณ์อย่าไปต้องกับความคิด ถ้าต้องปุ๊บนะเราลืมแสงเมื่อลืมแสงเราก็เสียศูนย์นะ เสียศูนย์เสียสติเสียสมาธิเสียปัญญา นะก็จะหมดปัญญาหมดสติหมดสมาธิก็จะทำให้เรากระวนกระวายดิ้นรนเกิดตัณหาอีก นะเกิดความเห็น ต่างๆนานาอีกก็เลย ว่างอยู่แล้วนะ ไม่ต้องกับอะไรกับอะไรเขาเรียกไม่ต้องอะไรกับอะไรนั่นมันจะสรุปมาคำว่าไม่ต้องอะไรกับอะไร กับอารมณ์ก็ตามกับความรู้สึกก็ตามกับความคิดจิตใจก็ตาม
พระอาจารย์เจ้า ยุงครบแล้วก็ว่าไม่ต้องอยู่แล้วปั๊บมันเหตุกรรมเจ้าค่ะตั้งสมาธิใหม่เจ้าค่ะปั๊บแสง
ก็ ให้เราไม่ต้องอะไรกับอะไรนะไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปเราก็ไม่ต้องอะไรกับอะไรนะท่านจะสรุปตรงนี้ว่าไม่ต้องอะไรกับอะไร ไม่ต้องอะไรกับอะไรเพราะถ้าเราอะไรกับอะไรอยู่ในกับ กรรมไปยุ่งกับอะไรกับอะไรในเรื่องความรู้สึกเปรียบเทียบเทียบเคียงอารมณ์ความรู้สึกไม่คิดจิตใจตัวเองคนอื่นเนี่ย มันจะไปอะไรกับอะไรอะไรกับอะไรเมื่อไหร่ก็เสียสติเสียสมาธิขาดสติทันทีเลย ก็เลยไม่ต้องอะไรกับอะไรเพราะเราต้องทำงานเราต้องใช้ชีวิตต่อไป เราไม่ได้อยู่เพื่อใครคนหนึ่งไม่ได้อยู่เพื่อใครกลุ่มหนึ่งแต่เราอยู่เพื่อแสง แสงนี่คือทั่วจักรวาลแสงทั่วถึงหมดอยู่ด้วยความสว่างเราอยู่เพื่อความสว่างอยู่เพื่อความสว่าง ไม่ได้อยู่เพื่ออะไรไม่ได้อยู่เพื่อใคร ถ้าเราอยู่เพื่อความสว่างในธรรมชีวิตเราไม่ต้อง มาน้อยใจเสียใจหรือว่าทุกข์ใจกับใคร นะ เราทำเพื่อสว่าง เราทำเพื่อความสว่างอยู่เพื่อความสว่างใช้ชีวิตเพื่อความสว่าง แล้วมันจะตามมาด้วยความสุขสงบ แต่ถ้าเราไม่ได้ทำเพื่อความสว่างเนี่ยมันทำเพื่อคนนั้นคนนั้นสิ่งนั้นสิ่งนั้น แล้วเดี๋ยวมันก็มืดเพราะว่ามันไม่ได้อย่างที่คิดอย่างที่รู้สึกอย่างที่อารมณ์อย่างที่เข้าใจอย่างที่เชื่อมันก็จะมืดมืดแล้วก็ทุกข์ทุกข์แล้วก็ลำบาก แต่ถ้าเราเชื่อว่าเราทำเพื่อแสงอยู่ด้วยแสงทุกอย่างเนี่ยทำสละไอ้แสงหมดเลย เมื่อเราสละไอ้แสงแสงก็จะให้เราให้ความสว่างสงบสุข แต่ถ้าให้คน คนยังให้ความทุกข์เราได้ให้คนให้นู่นให้นี่เนี่ย เรายังอกตัญญูยังเนรคุณยัง หลอกลวงยังโกหกยังเอาเปรียบยังเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้กับเราอยู่แต่แสงไม่แสงจะให้เราทุกอย่างนะลูกเนาะ นั้นก็ ไม่ต้องอะไรอะไรกับอะไรนะลูกเนาะ ดีๆ